สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องบาเดอร์วันนี้มากินข้าวกับแม่แบบ <laughs> สวัสดีพี่น้องทั้งโลก สวัสดีแม่เอาบองปูนกรุบกรุบเนี่ยเด้อโมเดอร์กินแกงหน่อไม้ แกงเห็ด เนี่ยแวบกำลังตักให้แล้วจ้าพี่น้องมา หยิบมาเนี่ยแวบตักมาเยอะๆเลย ตักเต็มถาดเลยลูก หม้อหนึ่งเลยจ้าพี่น้องเอ้ยปีนี้เอาแบบจำเอ้ยแม่เอาบองปูน <laughs> จ้าพี่น้องมาเด้อโม โอ้โหอีนาชอน ชอนตักมาเยอะๆเลย ไอ้หยุดตุดูบาย พี่น้องเอ้ยมาเนอะแกงหน่อไม้จ้ะพี่น้องเอ้ยนี่มือเอ้ย โอ้ใบนางรักใบอีตูยอดคุณตู <laughs> ไม่มีอะไรเท่านี้อีกแล้วพี่น้อง เห็ดอู้แกงเห็ด เห็ดผึ้ง ผึ้งหวาน ใส่หน่อไม้ โอเค พี่น้องเอ้ยมาสดดูก่อน อืม อืม หมอแบบ อืม อืม กินอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมีอะไรมีแต่กินกับกิน <laughs> กินนอกบ้านอีกแล้วเพราะว่า กลิ่น ปลาร้าแรงวันนี้กลิ่นปลาร้าแรงกับหน่อไม้ดอง เจ้าของบ้านเขาก็บอกว่า <laughs> กลิ่นอะไรจ้าเลยป่าแบบมากินนอกบ้านอีกแล้ว อืม นั่นแบบ
จำนวนสี่เนาะ
อ๋อไอ้ เห็ดผึ้งหวานจ้ะพี่น้อง ของปีที่แล้วจ้ะไอเห็ดห้าร้อยนั่นแหละจ้ะพี่น้อง <laughs> เต็มจะห้าร้อยเพื่อนก็เอามาให้ไอห้าร้อยไม่ได้กินหรอก อันคือที่เขาเห็ดผึ้งหวาน นี่ครั้งแรกนี่
ไอ้สระเองวิเมียนด้วย
เมียนเต้ ครั้งแรกเอาแบบกินเห็ดผึ้งหวานครั้งแรกพี่น้อง ใบตูก็ ของปีที่แล้ว สุดท้ายทุกอย่างปีนี้เราจะเริ่มปลูกใหม่แล้วพี่น้องเอ้ย หนาวหนาว วันนี้บรรยากาศไม่ค่อยครึไม่ค่อยดีหรอก ไม่มีฝนตกอยู่ แต่บ้านเราในบ้านไม่ได้ <laughs> เจ้าของเขาว่า พวกเธอแกงอะไรทำไมมันมีกลิ่นเต็มบ้านเลย ก็เลยพากันยกหนีมาสองคนในแบบ <laughs> แม่ว่า
อืม
สงสัยเห็นตอนเองตักแกงอ่ะ สงสัย
ก็เลย
มันจะไม่เห็นภาพเนี่ย
คือ
หืม
ไม่เห็นภาพเลย
ไม่เห็นภาพแกง มันเห็นเป็นตนตัก น่าจะเอาไม่เป็นไรเดี๋ยว เพิ่งห้านาทีหรือกี่นาทีแล้วนั่นน่ะ สี่ เดี๋ยวแม่ทำเอง
เจ้าเป็นน้องเอ๋ย
มันเห็นถาดถาดเปล่ามันเป็นถาดสติ
ตั้งปีเอง
จำไม่บันจือแม่ อืม อร่อยมากจ้ะพี่น้องเอ้ยมา อร่อยสุดๆ กินข้าวนอกบ้านอีกแล้ว กินนอกบ้าน กินข้าวนอกบ้านชม นกชมไม้นอกบ้านนกพี่น้องนอกชมบรรยากาศนอกบ้าน อยู่แต่ในบ้านไม่มีลมหายใจเลย สี่เหลี่ยม แซ่บหลาย ครั้งแรกของเว็บเว็บว่าไม่เคยกิน นี่แหละ อย่างที่แล้ว
เจ็ด แล้วก็จะดะสัตว์ดะอุยบานสลบานบานนะเนาะ
มันก็พูดเลยเนาะ
แต่ก็จะกาซิมรัวอย่างนั้น
แต่แบบได้เมมเตราเนี่ยเลยที่ได้เหมือนได้เว้ยนะ
อืม
เดี๋ยวผมมาเขาก็ เป็นอย่างนี้แหละ มันต่อละ อาจจะไปแล้ว ไม่ลำชื่อเอง มันอยู่เมืองนอกนี่แหละถึงได้รู้ว่าแกง นี่ เพราะเพิ่งมาทำงานก็ไปเก็บเห็ดกับเขา เนี่ยเมียนเตะพึ่งบ้านเราเองเนี่ย ที่แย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 ่ตัวเก็บเนาะ
เดี๋ยวนะ เออโน่น
เอาลูกเห็ดโอ้ย เห็ดอยู่ เห็ดละโงกเห็ดละแงะเอง
นี่กี่เฮาเอ้ยเต็งแต่
หืม
ชีอย่างเดียว
สัตว์ใหญ่แบบเนาะ
อืม
สัตว์โอ้ยละเอียดละเอียดเองเนี่ย
อืม
เมียนด้วยเมียนพึ่งหวานจะด้วยเมียนพึ่งเห็ดเมียนแต่เห็ดพึ่งแต่เป็นเมียนเห็ดพึ่งหวาน
เจ๊เอง
ประมาณเราสี่แบบ
เก้า
สิบเฮ้ย ฮะเบิดแม่น้องถือคลิป เนาะ แต่ท้ายแบบจะเฮ้ย น้องได้สลอตีดเจริญจากตุบินพี่ไป ดอกดอกเฮ้ยเลย อ๋อ อ๋อ จบ